ความแตกต่างนะคะระหว่างผู้ชายที่คุยกับเราเพราะว่าอยากพัฒนาความสัมพันธ์อยากออกเดทหรือว่าชอบเรากับผู้ชายที่แค่อยากจะมีเซ็กส์กับเราค่ะผู้ชายที่อยากพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าชอบเราเนี่ยเขาจะเท็กซ์หาเราตั้งแต่เช้าไปจนถึงช่วงเย็นช่วงค่ำแต่ผู้ชายที่เขาอยากจะแค่มีเซ็กส์กับเราเนี่ยเขาจะเริ่มสตาร์ทเท็กซ์หรือว่าเริ่มที่จะพิมพ์ข้อความหาเราเนี่ยหลัง5 ทุ่มเป็นต้นไปจนถึงตี 2เวลาผับเลิกกำลังเมาเมากึ่มกึ่มทำอะไรอยู่อะไรแบบนี้นะคะส่วนข้อต่อมาค่ะคือวิธีคุยของเขาค่ะสมมุติว่าผู้ชายที่อยากจะจีบหรือพัฒนาความสัมพันธ์หรือเขาสนใจเราจริงๆเนี่ยเขาจะทักประมาณว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้เป็นวันที่ดีไหมวันนี้มีอะไรอยากจะแชร์ไหมแล้วก็วันนี้คุณทำอะไรบ้างอะไรแบบนี้อยากรู้เรื่องของเราแต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายที่เขาอยากแค่จะมีเซ็กส์เขาจะถามว่าทำอะไรอยู่ว่างไหมมาหาไหมแบบนี้นะคะข้อต่อมาเลยก็คือถ้าเกิดว่าผู้ชายที่เขาอยากจะคบหรือสนใจคุณจริงๆเขาจะชวนคุณออกไปข้างนอกถึงแม้ว่าจะเป็นเวลากลางคืนก็ตามเขาอาจจะชวนบอกว่าคืนนี้เราไป hang out กันไหมคืนนี้เราออกไปหาเพลงแจ๊สฟังกันไหมคืนนี้เราออกไปหาอะไรสนุกสนุกทำกันไหมแต่ผู้ชายที่แค่อยากจะมีเซ็กส์กับเรานะคะเขาจะเท็กซ์หาเราประมาณว่ามาหาที่บ้านไหมมาดู Netflix ที่บ้านเขาไหมสั่งอาหารมาทานบ้านเขาไหมคือเอะอะอะไรจะพาเข้าบ้านอย่างเดียวไม่ได้อยากที่จะพาเราไป enjoy หรือว่า hang out ข้างนอกเลยนะคะและต่อมาค่ะผู้ชายที่เขาชอบคุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณหรือว่าอยากจะออกเดทกับคุณเนี่ยนะคะเขาจะ text ประโยคยาวๆเป็น paragraph ค่ะคือในประโยคสั้นบ้างยาวบ้าง3บรรทัดบ้าง4บรรทัดบ้างมันต้องมีประโยคที่ยาวอะแต่ถ้าเกิดผู้ชายที่แค่อยากมีเซ็กส์ไม่ได้คิดจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเขาจะส่ง message สั้นๆเช่นเป็นไงบ้างทำอะไรอยู่นู่นนี่นี่บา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 แต่จะเป็นแค่คำสั้นๆเป็น word สั้นๆเป็นคำๆไม่ได้ขยายอารมณ์ความรู้สึกไม่มีคำขยายความไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะข้อต่อมาเนี่ยนะคะเวลาที่ผู้ชายที่เขาอยากจริงจังกับเราเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเราหายไปทั้งวันเลยเนี่ยนะคะเขาอาจจะทักเรามาก่อนด้วยข้อความที่น่ารักน่ารักว่าวันนี้มีเรื่องอะไรอยากจะแชร์ไหมวันนี้เป็นยังไงบ้างทำไมวันนี้ไม่เท็กซ์หาเขาเลยทำไมวันนี้หายไปเลยหรือว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าผู้ชายที่เขาคิดจะแค่อยากมีเซ็กส์กับเรานะคะเขาก็จะไม่มีอะไรเลยค่ะเขาก็จะตืดตืดตืดเราหายเขาก็หายเหมือนกันค่ะหรือไม่เขาก็อาจจะทักมาแค่แบบว่าเอ๊ะคืนนี้ว่างเปล่ามาหาเปล่าเจอกันหน่อยเปล่าอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นอะไรสั้นๆอะแต่ถ้าผู้ชายที่เขาคิดจะจริงจังกับเรานะเขาจะเท็กซ์ตามเราเขาจะถามว่าทำไมวันนี้เราหายไปวันนี้ยุ่งเหรอวันนี้ทำอะไรอยู่งานเป็นยังไงบ้างคือเขาอยากรู้ว่าเราหายไปไหนอะแต่ผู้ชายที่เขาคิดจะแค่มีเซ็กซ์กับเราเขาจะไม่สนใจว่าเราหายไปไหนแต่เขาจะแค่สนใจว่าวันนี้ว่างมาเจอเขาที่บ้านหรือเปล่าต่อมานะคะสิ่งที่ควรดูเลยนะคะผู้ชายที่เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราหรือว่าสนใจเราเนี่ยนะคะเขาจะส่งรูปน่ารักน่ารักเช่นรูปทานกาแฟ ร์ Good morning Good night อรุณสวัสดิ์เขาอยู่บนเตียงเขาเล่นกับแมว คือส่งรูปเขาหรือกิจวัตรของเขาเนี่ยมาแชร์ให้เรา แต่ถ้าผู้ชายที่เขาอยากมีเซ็กส์กับเราเนี่ยเขาจะไม่เคยแชร์อะไรในส่วนตัวของเขาเลย แต่เขาจะชอบพูดว่า send me your picture คือเหมือนกับให้เราอะส่งรูปเราไปให้เขา แล้วในเชิงสัญลักษณ์เนี่ยนะคะเขาอาจจะมีขยิบตานิดนึง คือเหมือนกับแบบว่าอยากให้เราส่งรูปเซ็กซี่เซ็กซี่แบบว่าในชุดนอนอยากเห็นเราจังเลยว่าเราอยู่ในชุดนอนแล้วเป็นยังไง ส่งรูปเราให้เขาหน่อยได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะมี wording ประมาณนี้อยู่ แต่ถ้าผู้ชายที่จริงจังเขาจะส่งให้เรา เขาจะส่งเรื่องของเขามาแชร์กับเรานะคะ ข้อต่อมาเลยนะคะสำหรับคนที่คุยกันมาสักพักแล้วเนี่ยนะคะ ผู้ชายที่เขาสนใจในตัวเรา อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ เขาจะถามเราเลยค่ะว่า can I call ก็คือเหมือนกับโทรหาได้ไหม ขอโทรได้ไหม ขอคุยได้ไหมคืนนี้อยากได้ยินเสียง แต่ถ้าผู้ชายที่เขาแค่อยากมีเซ็กส์กับเราเนี่ยนะคะ เขาจะถามเราเลยว่าคืนนี้มาหาเขาหรือเปล่า แต่เขาจะไม่เคยเรียกร้องการโทร เขาจะไม่ได้อยากโทรหาเรา เขาแค่เท็กซ์เฉยๆ และอีกข้อสำคัญข้อหนึ่งเลยค่ะ เวลาที่คุณคุยไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไปมีเซ็กส์กันแล้ว ไปมีความสัมพันธ์ในเชิงลึกกันแล้ว หรือว่าไปเจอเขาหลาย ๆ ครั้งแล้ว มันไม่มีการพัฒนา ไม่มีการออกเดท แถมเขายังพูดชัดเจนเลยนะคะว่าเขาไม่ได้ looking for relationship แล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะเป็นอะไรที่ serious ในความสัมพันธ์นี้ เขาไม่ได้มองหาอะไรที่จริงจัง เขาไม่ได้มองหาอะไรที่ exclusive ถ้าเขาพูดอย่างเงี้ยให้ชัดเจนเลยค่ะว่าเขามองหาแค่เรื่องเซ็กส์นะ ตอนนี้เขายังไม่ได้อยากมองหาความสัมพันธ์ แต่ส่วนผู้ชายที่อยากมีความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ เขาจะชัดเจนมากๆ แล้วเขาจะบอกกับเราเลยว่า เฮ้ยเขาสนใจเรานะ เขาอยากรู้จักเราให้มากขึ้น เราควรจะ spend time กันมากกว่านี้ไหม เราควรที่จะแบบออกไปไหนไปทำกิจกรรมร่วมกันไหม หรือแม้กระทั่งชวนเราไปต่างจังหวัด แบบนี้ถือว่าเป็นการลงทุนในการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณกำลังคุยกับใครอยู่ก็ตาม แล้วคุณไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาเท็กซ์หาคุณเนี่ยเขาจริงจังหรือไม่จริงจัง หรือจะทำยังไงให้เท็กซ์แล้วได้คบอ่ะ จะทำยังไงเราชอบผู้ชายคนนี้ไม่อยากให้เขาคิดกับเราแค่เรื่องเซ็กส์อย่างเดียว บอกเลยค่ะว่าคลาส how to chat ทำยังไงให้ได้คบคลาสเนี้ยนะคะจะทำให้คุณรู้ไปถึงเชิงลึกเลยค่ะ รู้ถึงจิตใจผู้ชายแล้วก็อ่านเกมผู้ชายออกที่สำคัญนะคะ เราจะเป็นฝ่ายเดินเกมแบบถูกวิธี แชทยังไงให้เขาสนใจเรามากกว่าเดิม แชทยังไงจากแค่คนที่คิดแต่เรื่องเซ็กกลับกลายเป็นมองเราว่าเป็นผู้หญิงที่มี potential ที่จะคบได้นะ สิ่งเหล่านี้มันมีเทคนิคค่ะ ในคลาสนี้กวางจะพูดลงลึก in detail ไปถึงหลักจิตวิทยาในการแชท เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้นะคะ ใครสนใจ how to chat แชทยังไงให้ได้คบค่ะ